การผจญภัยของจิ๋ว นิทานกล่อมนอนและเรื่องสั้นสำหรับเด็ก
แม่ไก่ในชนบทแห่งหนึ่งมีลูกไก่สามตัวชื่อเจี๊ยบจ้อยและจิ๋ว จิ๋วเป็นน้องคนสุดท้องมีนิสัยอยากรู้อยากเห็น และชอบหนีออกจากอกแม่ไปคุยกับเพื่อนๆในฟาร์ม ส่วนเจี๊ยบและจ้อยชอบที่จะซุกอยู่ใต้อกแม่เพราะอบอุ่นและปลอดภัย วันหนึ่งจิ๋วเที่ยวทักทายเพื่อนๆอย่างสนุกสนานและเพลิดเพลิน จนลืมสังเกตว่าตัวเองได้เข้ามาถึงชายป่า ซึ่งเป็นที่อยู่ของหมาจิ้งจอกชื่อเหี้ยมผู้แสนโหด เมื่อเหี้ยมเห็นจิ๋วก็ตรงเข้าตะครุบทันที เพราะดีที่จิ๋วหลบทันและหนีวิ่งเข้าไปซ่อนในพงหญ้า นกอินทรีตัวใหญ่เกาะอยู่บนยอดไม้มองเห็นจิ๋วหลบอยู่ในพงหญ้า จึงรีบโฉบลงมาจับตัวจิ๋วเพื่อเป็นอาหารแก่ลูกน้อยของเธอ โชคดีที่จิ๋วไม่ได้รับบาดเจ็บจากกรงเล็บที่แหลมคม นกอินทรีพาจิ๋วมาวางไว้ให้ลูกๆบนรัง แล้วก็บินไปหาอาหารต่อ จิ๋วรีบแทรกตัวหลบลงใต้รัง ที่ทำจากกิ่งไม้เล็กๆทันที ใต้รังนกมีหนูชื่อจี๊ดอาศัยอยู่ จี๊ดเคยไปหาจิ๋วที่ฟาร์มอยู่บ่อยๆ จี๊ดรีบพาจิ๋วกลับบ้านทันที ระหว่างทางกลับบ้านจิ๋วและจี๊ดเจองูเห่าใหญ่ งูเห่าเลื้อยเข้ามาใกล้เพื่อหวังจะกินจิ๋วและจี๊ด จี๊ดใช้ความไวในการหลบหลีก และชวนจิ๋ววิ่งหนีไปทางพงหญ้าที่หนาทึบ ทั้งคู่สามารถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย เมื่อพวกเขาผ่านพงหญ้าไปได้ จิ๋วและจี๊ดพบกับกระรอกน้อยชื่อฟูฟี่ ฟูฟี่เป็นเพื่อนเก่าของจี๊ด และยินดีที่จะช่วยพาจิ๋วกลับบ้าน ฟูฟี่พาทั้งคู่ผ่านทางลัดที่ปลอดภัยและรวดเร็ว ระหว่างทางกลับบ้าน ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มและมีฝนตกลงมาอย่างหนัก จี๊ดและฟูฟี่ช่วยกันหาที่หลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ ทั้งสามรอจนฝนหยุดตกก่อนที่จะเดินทางต่อ ใกล้จะถึงฟาร์มแล้ว จิ๋วและเพื่อนๆพบกับเหี้ยมอีกครั้ง เหี้ยมจำจิ๋วได้และพยายามจับตัวจิ๋วอีกครั้ง ฟูฟี่และจี๊ดใช้ความกล้าและความชาญฉลาดในการทำให้เหี้ยมหนีไป ในที่สุดจิ๋วก็กลับมาถึงฟาร์มอย่างปลอดภัย แม่ไก่และพี่น้องต่างดีใจที่เห็นจิ๋วกลับมา จิ๋วได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการอยู่ใกล้ชิดแม่ และการฟังคำสอนของพ่อแม่ ตลอดจนความรักความช่วยเหลือที่มีต่อเพื่อน จิ๋วขอบคุณจี๊ดและฟูฟี่ที่ช่วยพาเขากลับบ้าน และสัญญาว่าจะไม่หนีออกไปไกลจากแม่อีก นิทานเรื่องนี้สอนให้เห็นถึงความสำคัญของความรัก ความอบอุ่นและความปลอดภัยเมื่ออยู่กับครอบครัว ความสามัคคีและความกล้าหาญจะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรค และอยู่ในโลกได้อย่างมีความสุข
หากเด็กๆชื่นชอบนิทานกล่อมนอนและเรื่องสั้นของช่องนี้ ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ เขียนคอมเมนต์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อปรับปรุงคุณภาพ ให้ดียิ่งขึ้น ไว้เจอกันอีกในไม่ช้านี้ขอบคุณครับ